การเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน mySugr กับ แอคคิว-เช็ค ไกด์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดสัญญาณบลูทูธบนโทรศัพท์ของคุณ เปิดสัญญาณบลูทูธบนโทรศัพท์ของคุณ ขั้นตอนที่ สอง เปิดแอป mySugr และกดเลือกการเชื่อมต่อบนแถบเมนูด้านข้าง เปิดแอป mySugr และกดเลือกการเชื่อมต่อบนแถบเมนูด้านข้าง ขั้นตอนที่ สาม คลิกเลือก แอคคิว-เช็ค ไกด์ และกดปุ่ม Pair Now บนแอปพลิเคชัน คลิกเลือก แอคคิว-เช็ค ไกด์ และกดปุ่ม Pair Now ขั้นตอนที่ สี่ เปิดเครื่องตรวจระดับน้ำตาลในเลือด และไปที่เมนูการตั้งค่า เปิดเครื่องตรวจระดับน้ำตาลในเลือด และไปที่เมนูการตั้งค่า ขั้นตอนที่ ห้า คลิกเลือก Wireless และกดปุ่ม Pairing เพื่อทำการเชื่อมต่อการใช้งานในครั้งแรก คลิกเลือก Wireless บนเครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด และกดปุ่ม Pairing เพื่อทำการเชื่อมต่อการใช้งานในครั้งแรก ขั้นตอนที่ หก ใส่เลขรหัสที่อยู่บนหน้าจอเครื่องตรวจระดับน้ำตาล ลงบนโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอแจ้งเตือน ให้ใส่เลขรหัสดังกล่าว ใส่เลขรหัสที่อยู่บนหน้าจอเครื่องตรวจระดับน้ำตาล ลงบนโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอแจ้งเตือน ให้ใส่เลขรหัสดังกล่าว และกด Pair ขั้นตอนที่ เจ็ด คลิกเลือกการตั้งค่าอีกครั้ง ตามด้วย Wireless กด Auto Send และกด On เพื่อให้ระบบส่งค่าระดับน้ำตาลของคุณไปยังแอป mySugr โดยอัตโนมัติ คลิกเลือกการตั้งค่าอีกครั้ง ตามด้วย Wireless กดเลือก Auto Send และกด On เพื่อให้ระบบส่งค่าระดับน้ำตาลของคุณไปยังแอป mySugr โดยอัตโนมัติ เพียงเท่านี้ การเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน mySugr กับ แอคคิว-เช็ค ไกด์ ก็เสร็จเรียบร้อย หากมีข้อสงสัยในการใช้งาน ติดต่อที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง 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 ดับเบิลยู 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 ดอท แอคคิว เช็ค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ ไลน์ แอด.